ครับสวัสดีครับนี่เจจะมาครับนี่นำตรวจเช็คซ่อมตู้เย็นเล็กนะครับ ของแช่นมร้านกาแฟนะครับ มีปัญหารั่วซึมนะครับตอนนี้ก็มีอัด เมื่อกี้มีแกะพัดลมนี่ออกมาแล้วก็เป่าทำความสะอาดฝุ่นตัวนี้นะครับตัวนี้จะตันฝุ่นนะฮะ แผงระบายความร้อนนี่ตันฝุ่น แล้วก็น้ำยารั่วซึมก็อัด น้ำยา อาร์ สาม ซี เอ นะฮะเข้าระบบ นี่ไปนะครับ นี่นะครับ ก็อัดมา ใส่ครับใส่เกียร์เข้าไป ก็ปรากฏว่าจะมีปัญหารั่วด้านในนะตัวนี้ เมื่อกี้ก็มีผ่ามีอันนี้ท่ออลูมิเนียมตรงนี้นะครับ หาก็ไม่เจอสุดท้ายก็ จะมาเจอตรงนี้นะครับเดี๋ยวให้ดู จะอยู่ด้านในสุดนะครับอยู่มุมนี้นะครับ นี่จะรั่วอยู่มุมนี้พอดีนะ จะมีรูเล็กๆนะครับเป็นอลูมิเนียมนะตรงนี้ พอเห็นว่ามัน ตรงนี้นะฮะ เห็นนะฮะ เป็นรูประมาณนี้นะฮะ โอเคตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้มันจะเชื่อมยากหน่อยจะติดกับ ยางด้านในนะ นะฮะฉีกยางกัน มันจะติดไฟนะเรื่องเรื่อง จุดนี้นะฮะ ตรงนี้พอดีนะเนี่ย มันจะอยู่ใกล้กับไอ้ตรงทางโค้งเข้าด้านในด้วยนะเรื่องเรื่อง มันก็เลยจะยากหน่อย โอเค ต้องหากระดาษฟอยล์มากันนะ ก็จะเชื่อมด้วยเนี่ย ช็อกอะช็อก ลาโกลาโก้เนี่ยฮะ ป้ายอีกทีนะครับแต่ปัญหาต้อง ใช้ชุดเชื่อมแก๊สนะครับ แก๊สออกซิเจนเนี่ยเป่าให้ร้อนก่อน แล้วก็ป้ายอีกทีนะครับ ยังไงขอเชื่อมแป๊บนึงนะไม่สะดวกมือเดียว แต่ที่แน่ๆต้องปล่อย แรงดันน้ำยาออกก่อนนะครับ ยาสาม ซี เอ ออกจากระบบก่อนนะครับ โอเค เอาเคลียร์เอาให้หมดก่อนนะฮะแล้วค่อยทำการเชื่อมแล้วก็แวคคัม แล้วก็เติมน้ำยาใหม่อีกทีนะครับ เจอรอยเชื่อมก็จะง่ายหน่อย บางทีไล่หาตั้งนาน ท้ายอยู่มุมนี้นะครับที่เป็นรอยหน่อยหนึ่ง เป็นรอยนิดเดียวนะ ตรงนี้นะฮะ อืม รอยเหมือนไม่เนียมผุอะครับ อืม รอยแตกรอย หน่อยหนึ่งนะครับ อ่ะโอเคครับทีนี้ก็ปล่อยให้ร้อนแล้วก็เอาช็อคป้ายนะ ถูขึ้นถูลงนะฮะ อืม ก็จะได้ลักษณะนี้นะฮะ แล้วก็รอให้เย็นนะฮะเดี๋ยวค่อยแวคคัมเติมยาอีกทีนะ ของเสื้อก็เบอร์นี้ครับเป็น แอล จี นะครับน้ำยาง สาม ซี เอ ตู้เย็นเล็กร้านกาแฟ ตัวนี้ก็ระวังนะถ้านานๆก็เป่าฝุ่นระบายความร้อนด้วย กี้ฝุ่นเต็มเลย โอเค นี่ทำการ เย็นแล้วก็ทำการแวคคัมนะ เปิดเกจโลเกจไฮนะครับ รอเข้าแวคคัมนะ โอเค แวคคัมสักสิบนาทีนะครับ โอเคสิบนาที เราดูครับ ครับแล้วก็ ปิดเกจไฮปิดได้ปิดเกจโลเกจไฮนะครับแล้วก็ถอดปลั๊กแวคคัม ทิ้งไว้สักห้านาทีนะครับ ดูว่าเกจ มีการเปลี่ยนแปลงไหมนะครับ ตอนแวคคัมว่าที่เราเชื่อม มีรั่วมีซึมไหมนะครับ โอเคปิดเกจแล้วไม่มี รั่วซึมนะครับก็เปิดเกจ เกจโลนะครับ เติมยาง สาม ซี เอ เข้าระบบนะครับ
ปีแล้วมาให้เช็คเสนอราคาใหม่
โอเคเตือนก็จะหยุด ที่ไหลนะครับ
ไอ้นี่ไว้เลยดิ เขาเรียกอะไรอะ ไอ้ไลท์ไว้
เอ ไอ
เพราะว่า อย่างเงี้ยผมก็กองรวม แล้วก็ใครจะไปส่งที่ไหนก็มาหยิบเอา นึกภาพออกใช่ไหมที่ต้องไอไลท์ไว้ถ้าด่วนอะไรด้วย
โอเค แล้วก็เดี๋ยวเช็ค ด้วยน้ำสบู่
หรือว่าไม่ต้อง เอาจากไปก็
อีกทีนะครับ
ดู
โอเคครับแล้วก็เช็ครอยรั่วอีกทีนะ โอเค อันนี้รั่วมีซึมแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเช็ดออก แล้วก็หุ้มยาง อย่างเก็บความเย็นอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมปิดเกจแล้วนะครับพอละ ปิดถังน้ำยา โอเคประกอบก่อนแล้วค่อยเติมยาค่อยเสียบปลั๊กนะครับ อ่ะโอเคก็เตรียม จับที่แอมป์นะตั้งยี่สิบแอมป์จับตรงสายเทอร์โมสตัทนะครับตัวนี้ แล้วก็เตรียมเสียบปลั๊ก แล้วก็สี่แอมป์ เสีย ศูนย์จุดเจ็ดสอง น้ำยาเริ่มโดดนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง โดดลงชาน โดดลงช้าจัง ท่อโหล ตอนที่ดันท่อนี้ ท่อหายในร้อนด้วย ก็ร้อน กระแสเริ่มลงมาที่ ศูนย์จุดหกแปด อืม เป็นยี่สิบเลยวะ ยาเยอะไปนะ แผงก็ร้อนนะ แผงขายก็ร้อน อืมบางทีน้ำยาเยอะไปนะครับก็ปล่อยออกนะฮะยี่สิบ กระแสอยู่ที่ ศูนย์จุดหกสาม นะฮะ ขึ้นไปอยู่ดีวะ ก็ร้อนนะ ดูด้านในนะครับ แสบประมาณนี้แหละ นี่เพจก็อยู่นี่นะ ศูนย์จุดหกสอง นะครับ แปดสิบสอง วัตต์นะครับ โอเค จะได้แล้วล่ะ ก็เหลือครอบฝาอีกทีนะฮะ ฝา โอ้ขึ้นเย็นจัดเย็นเร็วเลย แสงขึ้นมา ศูนย์จุดหกห้า นะครับ โอเคครับยังไงช่วยกดติดตาม ซับสไครบ์ กดไลค์แชร์ เป็นกำลังใจที่มาในการทำคลิปวิดีโอใหม่ต่อไปครับ สวัสดีครับ ฝากด้วยครับ